Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะก๊อฟจะทำอ่า pick a card นะคะ ในหัวข้อที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาเนาะนะคะ ที่ก๊อฟเข้าไปโพสต์ไว้ในชุมชนนะคะก๊อฟจะทยอยทำให้ให้ครบทุกคนนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เห็นนะคะ ก็เข้าไปดูในชุมชนแล้วก็ไปคอมเมนต์ไว้นะคะ ใต้โพสต์นะ แล้วก๊อฟก็จะไปทยอยทำให้ แต่ถ้าเป็นหัวข้อที่ซ้ำกันก๊อฟก็จะทำรวบเลยนะคะนะคะ อันนี้เป็นหัวข้อแรกนะคะ คอมเมนต์แรกนะ ในหัวข้อเมื่อเขานึกถึงคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงนะ เป็นหัวข้อที่ เอฟ ซี ขอกันเข้ามานะคะ มี สาม กองให้เลือก กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง กองที่ สาม เลือกตามสีดอกไม้ได้เลยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่หนึ่งกันนะคะ เป็นดอกไม้สีฟ้านี้นะ นะคะ ตัวเลือกนะ นะคะ เราลองมาดูกันเนาะว่าเมื่อเขานึกถึงคุณนะคะ เขาคนนั้นเขารู้สึกยังไงบ้าง มาดูพร้อมกันเลยใบแรกสองดาบนะคะ หกไม้เท้า Chariot นะคะ The Wheel นะคะ Wheel of Fortune เนาะ สี่ถ้วย หกเหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ The Fool ค่ะ Magician นะคะ และ Prince of Chalice นะคะ ก็คือ Prince of Cup นั่นเองเนาะ ใต้สำรับเป็นห้าเหรียญ แป๊บหนึ่งนะคะ ขยับนิดนึง กับจัดวางไพ่แป๊บหนึ่งนะกองแรกนะคะ คนคนนี้เขาและคุณนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะคุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการรอคอยการตัดสินใจของเขานะคะ รอคอยว่าเขาจะเอายังไงกับคุณ รออย่างมีความหวังนะคะ ต่างคนต่างเหมือนกับรอปาฏิหาริย์ว่าเมื่อไรนะคะ ปาฏิหาริย์จะทำให้คุณและเขาได้มีโอกาสที่จะได้มาเอ่อ มีความรักหรือได้มาพบได้มาเจอหรือได้มีการมาแบบ มีความสุขความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ทั้งคุณและเขาเนี่ยน่าจะบางคนก็มีความห่างไกลกันบางคนก็อาจจะต้องเดินทางไปประจำในที่ไกลๆนะคะแฟนคุณ นะคะหรือคนรักของคุณเนี่ย บางคนอาจจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจที่ต้องมีการย้ายไปประจำการตรงนั้นตรงนี้หรือเป็นข้าราชการก็ได้นะคะที่ต้องย้ายไปที่นู่นที่นี่ไม่ค่อยได้พบไม่ค่อยได้เจอกันหรือบางคนก็อาจจะอยู่กันคนละประเทศเลย มีความแตกต่างกันในหลายๆด้านเลยประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณเองคุณก็เฝ้ารอเขาอย่างมีความหวังนะคะเป็นสี่ถ้วยนะไม่ว่าจะผ่านกี่ร้อนกี่หนาวผ่านกี่ฤดูก็ยังคงมีการเฝ้ารอกันอยู่ นะคะคนคนนี้สิ่งที่เขาคิดก็คือเวลาที่เขานึกถึงคุณน่ะเขารู้สึกว่าเขาจะต้องพยายามทำอะไรให้มันดีกว่านี้ให้ได้เพื่อที่จะได้มาพบมาเจอคุณให้ได้ ตอนนี้เวลาเนี้ยเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะนะคะคุณกับเขาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ไม่ได้ผูกมัดไม่ได้ยึดติดซึ่งกันและกันก็จริงนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันมี The Fool ขึ้นมานะคะ The Fool อันเนี้ยมันเป็นการที่คุณทั้งคู่อ่ะ มันจะมีการที่จะโคจรที่จะมาพบกัน นะคะมาเป็นความสุขของกันและกันจากการที่คุณทั้งคู่มีความพยายามในความสัมพันธ์นี้แหละค่ะ นะคะคุณทั้งคู่พยายามที่จะฝ่าฟันร่วมกันโดยเฉพาะเขาคนนั้นนะเวลาเขาคิดถึงคุณมันทำให้เขารู้สึก มีกำลังใจบางครั้งเขาก็รู้สึกผิดหวังในหลายๆอย่างที่มันยังไม่สามารถเป็นไปอย่างที่เขาคิดที่เขาฝัน นะคะอยากจะทำมันให้สำเร็จได้เขาอยากจะดูแลคุณเขาอยากได้โอกาสในการเป็นผู้ดูแลเป็นคนคอยดูแล support คุณน่ะแต่เพียงแค่ว่าณเวลาเนี้ยเขารู้สึกว่ามันยังเป็นอะไรที่เขายังไม่สามารถที่จะ ทำมันได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะมันมีอาจจะมีทางสองทาง หรือสถานการณ์อะไรที่ทำเข้าเอ่อเข้ามาเป็นตัวแปรทำให้เขารู้สึกว่า เขาจะต้องเลือกเขาจะต้องตัดสินใจ นะคะเลือกที่จะไปประสบความสำเร็จเลือกที่จะไปหาความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเขาก่อน บางคนยอมที่จะต้องห่างไกลจากคุณหรือยอมที่จะไปหาอนาคตนะคะเพื่อที่จะให้ตัวเองอ่ะมีความมั่นคงเพราะถ้าเขามีความสำเร็จมีความมั่นคงเพราะมีไพ่หก หกไม้เท้านะคะเหมือนชีวิตเขาว่าเขาต้องการที่จะไปไปพัฒนาตัวตนเขาก่อน แต่คุณน่ะคือแรงบันดาลใจของเขา เวลาเขานึกนึกถึงคุณทีไรอ่ะเขาก็รู้สึกเสียใจทุกทีว่า เขายังไม่สามารถทำให้คุณแบบ รู้สึกแบบ รู้สึกดีได้หรือมีความสุขได้เพราะการที่คุณยังคงรอเขา นะคะ เขารู้ว่าคุณน่ะยังคงเฝ้ารอเขาอยู่เสมอเขารู้ว่าคุณน่ะรักเขา นะคะเขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะ จะต้องโยกย้ายหรือจะต้องห่างไกลหรือจะต้องไปเจอปัญหาอุปสรรคเพียงไหนก็แล้วแต่คุณก็ยังคงเป็นคนที่ยังคงเฝ้ารอเขายังยังคงรอการกลับมาของเขา นะคะคุณยังเป็นคนที่คอยเหมือนกับสนับสนุนให้เขาได้ไปประสบความสำเร็จได้ไปเจอกับ อนาคตที่ดีกว่า คุณยอมที่คุณจะเป็นฝ่ายรอคอยอะ รอคอยด้วยความรักรอคอยด้วยความหวังรอคอยแค่เพียงว่าสักวันหนึ่งถ้าคนคนนี้ นะคะเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาจะต้องกลับเอาความสำเร็จมาให้กับคุณ นะคะแล้วไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ความรู้สึกของเขาเลยก็คือตอนนี้เขากำลังเหมือนกับเขาผิดหวัง ที่เขายังไม่ดีพอ เขายังไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขามัน มันไปถึงจุดที่มันเป็นจุดแบบ ความสำเร็จได้แบบถึงขนาดนั้นนะคะ แต่เขาก็จะพยายามนะเจ็ดเหรียญขยายไพ่ Six of Wands เนี่ยคือไพ่หก หกไม้เท้านะคะ คือเขาก็จะพยายามทำให้มันสำเร็จให้ได้ถึงแม้ว่าเขาจะต้องเจอปัญหานานับประการฝ่าฟันอุปสรรคแค่ไหนหรือแม้ว่าคุณและเขาจะต้องมี ตัวแปรในเรื่องของความห่างไกลความแตกต่างเข้ามา แทรกแซงในความรักของคุณก็ตาม แต่เขาก็จะพยายามทำเวลาเขานึกถึงคุณเขาก็จะมีกำลังใจเพราะเขาอยากที่จะมีเงินมาคอยดูแลคุณคอยมาช่วยเหลือคุณคอยมา support คุณอย่างเงี้ย นะคะเขาอยากที่จะให้คุณมีความสุขที่สุดอะแต่เขาก็รู้ว่าตอนเนี้ย อาจจะต้องปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบ มันเป็นอิสระต่อกันไปก่อนชั่วขณะหนึ่งแต่ถ้าเขาประสบความสำเร็จเมื่อไรเขาจะไม่เคยลืมค่ะว่าเขายังมีคนรักที่รอเขาอยู่ตรงนี้ นะคะและนี่ก็คือพลังงานของคนกองแรกนะ มาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ ตัวตนเขาตอนนี้เขาผิดหวังมากอะค่ะเขารู้สึกผิดหวัง เขารู้สึกว่าเขายัง เก็บเงินเก็บทองอะไรได้ยังไม่มากพอเลยเขายังรู้สึกแบบเหมือนกับเขาเดียวดายเวลาที่เขาไม่มีคุณอะนะคะเหมือนคุณจะต้อง ห่างกันในช่วงเวลานี้นะคะเพื่อที่จะปล่อยให้คนรักของคุณไปประสบกับความสำเร็จก่อน Retreat นะคะ Religion Factor เนี่ยบางคนก็ห่างไกลกันด้วยนะคะ และ This could be the one นะคะคนคนนี้คือคนที่ใช่นะ แต่เพียงแค่ว่าณเวลาเนี้ย คุณและเขาอาจจะต้อง ต่างคนต่างไป ทำเพื่อตัวเองนะคะเมื่อทำเพื่อตัวเองกันได้แล้วประสบความสำเร็จแล้วก็จะถึงเวลาที่คุณทั้งคู่ได้กลับมาทำเพื่อกันและกัน นะคะ มาดูอีกสำรับหนึ่งนะ Romance นะคะ Choose new direction นะ และ get more information นะคะ ช่วงเวลานี้นะ คือต่างคนต่างก็ยังคงรอคอยนะคะ ที่จะมามอบความรัก ซึ่งกันและกันนะ รอคอยยังมีอย่างมีความหวัง เขาเองเขาก็รอคอย แต่ณเวลานี้นะ สิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือให้คุณทั้งคู่ต่างคนต่างนะคะ ย้ายโฟกัสนะคะ เปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ ลองหาแนวทางใหม่ๆนะคะ ไปใช้ชีวิตของตัวเอง ไปสร้างอนาคตนะคะ เพื่อกันและกัน ไปพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในด้านไหนก็แล้วแต่นะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษากันไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คนคนนี้เขาจะพยายามทำเพื่อคุณนะ เขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณ คุณคือแรงบันดาลใจของเขา คุณคือคนที่เขา เวลาเขานึกถึงคุณอะจะทำให้เขามีแรง มีแรงผลักดัน มี มีความพยายาม มีความมุมานะอะค่ะ อยากที่จะสู้ อยากจะฝ่าฟันเพื่อคุณนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ กองแรกนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะคะ ฝาก Subscribe และแชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่สองกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นนะคะ เมื่อเวลาที่เขานึกถึงคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงบ้าง มาดูกันเนาะ เป็นดอกไม้สีส้มนี่นะ มาดูกันนะคะ เป็นหัวข้อที่ เอฟ ซี ขอกันเข้ามาเนาะ ถ้าใครต้องการที่จะให้ก๊อฟทำหัวข้อไหนไปดูในชุมชนนะคะ แล้วก็ไปคอมเมนต์ไว้เนาะ ก๊อฟโพสต์ไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ พิมพ์ไว้ใน ในใต้คลิปอย่างเงี้ย ก๊อฟจะจำไม่ได้เลย เพราะว่าคอมเมนต์ก๊อฟเยอะ บางทีก๊อฟเข้าไปตอบพร้อมกันแบบหลายๆคลิปหลายร้อยหลาย เป็นหลายร้อยคอมเมนต์อย่างเงี้ยค่ะ ก๊อฟจะลืมนะคะ ใบแรกนะ แปดถ้วยนะคะ สิบถ้วยค่ะ แปดดาบนะคะ ควีนถือดาบ คิงถือดาบ อ่า พลังงาน energy เป็นคู่กันมาเลยนะคะเนี่ย The Empress นะคะ สามเหรียญ เก้าถ้วยนะคะ Strength และ คิงถือถ้วยค่ะ ใต้สำรับเป็น Knight ถือดาบนะคะ Knight of Swords อุ๊ย โทษทีค่ะ คนคนนี้นะคะ เวลาที่เขานึกถึงคุณนะ นะคะ เขารู้สึกยังไง ต้องบอกว่าความสัมพันธ์คุณและเขาเนี่ยน่าจะ เอ่อ มีปัญหากันอยู่งอนกันอยู่ทะเลาะกันนะคะ พูดจาทิ่มแทงเสียดสีนะคะ ไม่เข้าใจกันตอนนี้ถือดาบกันทั้งคู่เลย พร้อมที่จะปะทะนะคะ พร้อมที่จะไขว้กันทุกเมื่อ คู่นี้นะ พลังงานแบบว่าพอๆกันนะคะ พลังงานเหมือนกับแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของแบบความมีอีโก้นะคะ ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะ ตอนนี้เวลาเนี้ยเหมือนกับมีใครคนใดคนหนึ่งแบบ โอ๊ย ฉันขอไปพักไปปลีกวิเวกก่อนละกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ขอไปอยู่กับตัวเองก่อนละกัน หันหลังออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว บางคนก็อาจจะไปเจอคนที่เขามีครอบครัวแล้ว หรือบางคนความรักของคุณอาจจะเจอคนที่มีคุณแม่ หรือมีพี่สาว หรือมี มีคนที่แบบเป็นผู้หญิงอะนะคะ เข้ามามีบทบาท เข้ามาคอยห้าม เข้ามาคอยกีดกันความรักของคุณนะคะ คนคนนี้สิ่งที่เขานึก เอ่อ รู้สึก เวลาที่เขานึกถึงคุณอย่างแรกเลย เขานึกถึงว่าเขาแบบเหมือนไม่มีคู่ปรับอะ ถ้าเวลาคุณกับเขางอนกันไม่ได้คุยกันนะ เขารู้สึกว่าแล้วเขาจะไปทะเลาะกับใครอะ <laughs> มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ เวลาไม่มีคุณอยู่อะ เขาก็รู้สึกว่าเหมือนไม่มีคนคอยแบบปะทะ ไม่มีคนคอยรับฝีปากนะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือว่าเขาคิดถึงคุณน่ะ เขารู้สึกว่าความฝันความหวังที่เขาเคยวาดไว้กับคุณเห็นไหมคะ เป็นภาพสามเหรียญ เป็นผู้ชายวาดภาพเห็นไหม ขยายไพ่สิบถ้วย คุณและเขานะคะ กองเนี้ยคุณน่าจะ เอ่อ มีความหวัง มีความฝันร่วมกันที่อยากจะแต่งงาน อยากจะสร้างครอบครัว เขาอาจจะเคยบอกกับคุณไว้ว่าคุณคือภรรยาของเขานะ คุณคือสามีของเขานะในอนาคต คุณคือพ่อหรือแม่ของลูกเขานะ เราจะได้อยู่ด้วยกันมีความสุขร่วมกัน แต่ท้ายที่สุดแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณมันมีในเรื่องของการตัดสินใจ ทั้งคุณและเขาเลยนะคะ เพราะมันมีอย่างที่ก๊อฟบอกอะค่ะ มีตัวแปรเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยบุคคลที่สาม เอาเป็นว่าตัวแปรที่สาม บุคคลที่สามละกันที่เข้ามามีบทบาทรวมไปถึงในเรื่องของ อ่า การใช้อารมณ์นะคะ คู่นี้นะ คนคนนี้เวลาที่เขานึกถึงคุณทีไรเขาก็จะรู้สึกว่า คือเขาก็รักคุณนะ เขารักคุณอยากเป็นครอบครัวกับคุณ เวลาเขาคุยกับคุณอยู่กับคุณ เขาก็มีความสุขมากเลย แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ทุกข์มากเลยอะ เพราะเขาเบื่อกับการต้องมาคอยทะเลาะ ฟาดฟันคำพูด ฟาดฟันอารมณ์กับคุณอะไรประมาณเนี้ย บางครั้งเขาก็รู้สึกคิดมาก เขาก็รู้สึกคิดหนักว่าจะทำยังไงที่คุณและเขาจะแบบมาเติมความหวานกันได้บ้างสักทีนะคะ เขาก็อยากที่จะเป็นคิงถือถ้วยอะ แต่เวลาที่เจอคุณพยศหรือตัวคุณก็ได้นะ เป็น vice versa ได้นะคะ หรือเจอตัวคุณแบบว่าไม่เข้าใจเขาอะไรประมาณเนี้ย บางครั้งอะเขาอยากได้รับความเข้าใจ นะคะ แต่ถึงจะยังไงถึงคุณกับเขาถึงเขาจะดื้อกับคุณบ้าง ถึงเขาจะใช้อารมณ์กับคุณบ้าง ถึงเขาจะพูดจาไม่ดี พูดจาไม่เพราะใส่คุณบ้าง นะคะ แต่สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือเขารักคุณ นะคะ เวลาที่คุณแบบหายหน้าไปจากเขาหรืองอนเขาหรือไม่พูดไม่คุยกัน คนคนนี้ เขาก็จะรู้สึกแบบ รู้สึกผิดอะ รู้สึกแบบว่าเออไม่น่าทำเลยเนอะอะไรประมาณเนี้ย นะคะ แล้วตอนนี้เวลาเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ก็ดูเหมือนว่า มันเกิดความเครียด มันรู้สึกกดดันนะคะ ต่างคนต่างรู้สึกแบบ มีอีโก้อะ ทั้งๆที่รักกันแต่ก็ไม่ยอมลดลาวาศอกกันนะคะ ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครขอโทษใคร ไม่มีใครแบบ คือคุณและเขาต่างคนต่างแบบ โปรไฟล์คือเหมือนกันเลย นะคะ ต่างคนต่างมีดี ยึดมั่นถือมั่นยอมหักไม่ยอมงอ นะ แต่ถามว่ารักไหมรัก เขารักคุณ แล้วเขาก็ยังคงมีความฝันความหวังวาดอนาคตไว้กับคุณไว้อย่างสวยงามอะค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นครอบครัวกันแล้วก็คือว่า เขาก็รู้สึกว่าคุณยังคงเป็นหนึ่งในดวงใจเขา คุณคือ คนที่สมบูรณ์แบบ แล้วเขาก็ยังคงชอบในเรือนร่างของคุณ ยังคงชอบในรูปร่างความสวยความงามของคุณ คุณดูดีไปหมดอะค่ะ เขารักในความเป็นตัวคุณ นะคะ ในขณะเดียวกันบางครั้งคุณก็ คุณอาจจะเป็นคนดุ เป็นคนที่จริงจังชัดเจน แน่วแน่ เขาก็อยากจะบอกว่าเออถึงคุณจะ แบบไม่น่ารักใส่เขาบ้างอะไรประมาณนี้ แต่เขาก็ยังคงรักคุณ แล้วเขาก็ยังคงพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณและครอบครัว นะคะ ถ้าคุณเป็นโสดกันทั้งคู่ยังไม่ได้แต่งกัน เขาก็จะพยายามแก้ไขนิสัยตัวเองอะให้เป็นคนอ่อนโยนลงบ้าง แล้วก็ จะพยายามทำทุกอย่างให้คุณและเขาได้ไปถึง การเป็นครอบครัวด้วยกัน การแต่งงานมีลูกมีเต้าด้วยกันอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้ามีบุคคลที่สามเข้ามาเป็นตัวแปรมาแทรกแซงไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ เขาก็จะไฟค่ะ เขาจะไม่ยอมให้ใครมาเป็นคนบงการชีวิตเขาและคุณ เขาก็จะพยายามทำทุกอย่าง ถึงแม้ว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ดูแบบ ดูขวานผ่าซาก ดูแบบอะไรอย่างเงี้ยกับคุณนะ ดู ดูมีอีโก้อะ แต่จะบอกให้ว่า เขาก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณ เขาจะไม่ให้ใครมายุ่งกับคุณเลยนะคะ ต่อให้ใครมาพูดกรอกหูเขายังไงก็แล้วแต่ นะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ชอบดูรูปคุณด้วยนะ ให้คุณรู้ไว้เลย เขาชอบในความงามของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นเพศไหนก็ได้ เขาชอบในรูปร่าง ชอบในเสน่ห์ของคุณ เห็นไหมคะ คือเขายังคงแบบ ละเมอเพ้อพบถึงคุณน่ะ ถ้าคุณยังไม่ได้แต่งกันนะคะ หรือตอนนี้คุณทะเลาะกัน เพราะมีไพ่แปดถ้วยมา คือเหมือนกับ หันหลังแยกตัวกันไปนะคะ ชั่วคราวประมาณนี้ นะคะ แล้วนี่ก็คือเป็นความรู้สึกของเขานะ กองที่สองนะคะ ประมาณนี้เนาะ เขารักคุณค่ะ แต่เขาก็ชอบในความเกรี้ยวกราดของคุณนะ <chuckles> เขามองว่าคุณก็แบบ ทั้งๆที่เขาก็พยศมากๆนะ บางทีเขาก็ดื้อ แต่คุณก็เอาเขาอยู่อะ คุณปราบเขาได้ประมาณเนี้ย <chuckles> เขายอมนะคะ Reconciliation นะเนี่ย เห็นไหม มีพลังงานเป็นคนที่ เอ่อ รู้จักกันมาจากอดีตชาตินะคะ Release your ex นะคะ คุณกับเขาบางคนก็แตกต่างกันด้วย นะคะ แตกต่างในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่า ทัศนคติมุมมองความคิด อายุ โปรไฟล์นะคะ เชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมได้หมดแหละ ที่เป็นตัวแปรนะคะ ที่แบบชีวิตของคุณกับเขา นะคะ วัฒนธรรมไปต่ออะไรอย่างเงี้ย การเลี้ยงดูก็อาจจะทุกบ้านก็แตกต่างกันอยู่แล้วแล้วเนาะ แต่มันก็มีตัวแปรเหล่านี้ที่มันมาเป็นเหตุและผลด้วยในบางครั้งนะคะ yes นะ เนี่ยเขาจะมีการการกลับคืนมานะ ถ้าคุณงอนกันอยู่ตอนเนี้ยภายในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้แล้วค่ะ นะคะ ภายในอีกไม่กี่สัปดาห์นั่นแหละ ถ้าคุณหันหลังจากกันไปตอนนี้นะคะ งอนกันมีปัญหากันไม่เข้าใจกันรอมาง้อกันเนี่ย เดี๋ยวเขาก็กลับมาง้อค่ะ yes มาขยาย reconciliation นี่คือการกลับคืนมานะคะ ของคนในอดีตอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ คนกองที่สองขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จนะคะ โชคดีนะ ฝาก Subscribe และแชร์กอบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ เป็นดอกไม้สีนี้นะ เรามาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นนะคะ เมื่อเขานึกถึงคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงบ้างนะ มาดูกันนะคะ Queen of Chalice นะคะ Queen ถือถ้วยค่ะ หนึ่งดาบ หกเหรียญนะคะ หกถ้วยค่ะ สิบดาบเลยเหรอเนี่ย <laughs> เขาเป็นอะไร ทำไมเขาดูโคม่า ทำไมเขาดูเครียด นะคะ คิงถือไม้เท้า The Wheel นะคะ Wheel of Fortune เนาะ สามถ้วย แปดเหรียญ ห้าถ้วยนะคะ ใต้สำรับเป็น The Empress คนคนนี้นะ เขาและคุณนะคะ บางคนเป็น เคยเป็นเพื่อนกันมา เป็นเพื่อนเก่า เป็นคนรักเก่า หรือเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาในอดีตแล้ว หรือบางคน คนคนนี้นะคะ คุณกับเขาตอนนี้เวลานี้นะ อาจจะมี ความเสียอกเสียใจนะคะ คนคนนี้อาจจะยังมี ยังติดต่อสื่อสารกับคนเก่าๆของเขาหรือคุณก็ได้ที่ยังไม่ได้ตัดขาดตัดจบกับพวก อดีตของเขาอดีตคนรักนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่แบบพัฒนาจากการเป็นเพื่อนกลายมาเป็นแฟนหรือบางคนก็เป็นคนเป็นแฟนกันอยู่ในกลุ่มเพื่อนกันเนี่ยแหละค่ะ นะคะเป็นเพื่อนรักเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันมาหรือบางคนอาจจะเป็นเพื่อนในสมัยเด็กสมัยวัยเรียนเป็นคนรู้จักกันในอดีต นะคะแล้วก็กลายเป็นความรักขึ้นมาเป็นความรู้สึกดีๆขึ้นมานะคะแต่ดูเหมือนว่าในบางคนนะก็อาจจะเป็นมาถามถึงคนเก่าได้คนในอดีตได้ที่อาจจะทำให้เจ็บปวดเสียใจแล้วห่างหายกันไปหยุดนิ่งกันไปตอนนี้ นะ บางคนก็เป็นลักษณะอย่างที่ก๊อฟบอกคือคุณกับเขาเป็นแฟนกันแล้วแต่คนคนนี้ ก็ยังติดต่อสานสัมพันธ์อยู่กับคนเก่าๆยังไม่ได้ตัดขาดเลยทีเดียว นะคะซึ่งเวลาที่เขานึกถึงคุณนะคะเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารัก นะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่า คุณคือคนที่มันมีสตอรี่บางอย่างระหว่างคุณและเขาที่มันเป็นความทรงจำดีๆที่คุณเคยมีร่วมกันนะคะ ไม่ว่าสถานะคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ในตอนนี้ นะคะเขาก็รู้สึกแค่เพียงว่าเขาอยากที่จะเป็นผู้ให้คุณน่ะ อยากคอยช่วยเหลืออยากคอย support คุณอยากคอยดูแลคุณ นะคะอยากคอยที่จะแบบทนุถนอมคุณน่ะเขาอยากที่จะอยู่กับคุณรักคุณโดยที่ไม่มีเงื่อนไข ใดๆไม่มีข้อแม้ใดๆในการที่เขาจะรัก นั่นหมายความว่าไม่ว่าตอนนี้คุณกับเขาในบางคนคุณอาจจะไปเจอคนที่เนี่ยเพราะว่ามีไพ่ The Empress ขึ้นมานะคะ บางคนก็เจอคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วหรือบางคนคุณนั่นแหละเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาแล้วแต่เขาก็ยังคง ไม่แบบ ไม่ไม่เลิกติดต่อกับคนเก่าๆอะไรประมาณนี้แล้วมันทำให้เกิดความเจ็บปวดเสียใจอยากที่จะจบ อยากที่จะเลิกอยากที่จะแบบพอรู้สึกมันเหมือนกับ มันเจ็บใจอ่ะมันเหมือนกับตายทั้งเป็นนะคะ นะคะคุณรู้สึกว่ามันผิดหวังถ้วยทุกใบมันล้มไปหมดเลยเห็นไหม ห้าถ้วยสำหรับนี้คือล้มทุกถ้วยเลย คือความไว้เนื้อเชื่อใจความความหวังความสุข นะคะความรักที่คุณเคยมีให้กับเขาอ่ะมันรู้สึกมันมันหมดสูญสิ้นเลยอะค่ะเพราะการที่คนคนนี้เขาอาจจะ ทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกแทงข้างหลัง นะคะทำให้คุณแบบเจ็บมากอะ ทั้งๆที่ เขาเองอะเขาก็รู้สึกว่า เขา เอาจริงๆนะคือจะใช้คำพูดนี้ดีไหมอะเขาใช้เขารู้สึกว่าเขาอะเห็นใจคุณแล้วเขาก็สงสารคุณที่เขาเป็นคนแบบเนี้ย นะคะ คือเขารู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจคุณเขารู้สึกว่า ถึงเขาจะเป็นเป็นแฟนที่แย่หรือเป็นคนรักที่แย่ แต่เขาก็จะเป็นคนที่ทำสิ่งดีๆให้คุณด้วยการดูแลคุณอย่างดีที่สุดอยากที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุด อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันเหมือนกับ มันสามารถที่จะเกิดเกิดสิ่งดีๆขึ้นมาใหม่ได้อะค่ะอยากจะสร้างสิ่งดีๆกับคุณน่ะ นะคะเป็นไพ่สามถ้วยเห็นไหมว่ามีเป็ดน้อยเพิ่งจะฟักไข่ออกมา เขาอยากที่จะทำอะไรก็ได้ให้คุณรู้สึกมีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ นะคะจะทำให้เขา มีความสุขไปด้วยเวลาที่คุณทุกข์เขาก็ทุกข์ไปด้วยเวลาที่คุณสุขเขาก็สุขไปด้วย นะคะเขาเองเขาก็คิดมากนะเป็นไพ่หนึ่งดาบเห็นไหมคะ นั่งจนหนวดเขาเฟิ้มแล้วอะคือเขาก็คิดมากแต่เขาก็อยากที่จะ ตัดสินใจแต่มันยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ในตอนนี้ นะคะบางคนเขาอาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มันคาราคาซังกับ ครอบครัวเก่าๆเขาที่เขาจะต้องดูแลลูกเต้าหรือหรือดูแลส่งเสีย อะไรที่มันเป็นเรื่องราวในอดีตหรือบางคนคนรักเก่าๆก็อาจจะมาขอความช่วยเหลือจากเขาไม่สิ้นสุดไม่จบไม่สิ้นสักที นะคะ คุณเลยรู้สึกแบบผิดหวังเสียใจอะกับการกระทำของเขาแต่คนคนนี้ด้วยความที่เขาเป็นผู้ให้เขาเป็นคนที่ชอบเสียสละเพื่อคนอื่นเป็นคนที่ปฏิเสธคนไม่เป็น นะคะเขาเลยทำให้แบบบางครั้งการกระทำของเขาความใจดีของเขาอะการที่เขาไม่ยอมตัดสินใจทำอะไรให้มันเด็ดขาดมันทำให้คุณน่ะ ผิดหวังในตัวเขา นะคะแต่เขาเองเขาก็ผิดหวังกับการตัดสินใจของเขาที่มันไม่เด็ดขาดสักทีเหมือนกัน นะ คือไพ่เนี่ยเห็นไหมไพ่คือสำรับนี้หนึ่งดาบคือรากงอกแบบพันไปหมดแล้วเพราะเขาไม่กล้าที่จะ ตัดสินใจไม่กล้าที่จะปฏิเสธเป็นคนที่ปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็น อะไรก็แล้วแต่แล้วคนคนนี้นะคะบางคนก็อาจจะมีเพื่อนที่มาเป็นตัวแปร ในความรักของคุณเพื่อนเข้ามายุ่งวุ่นวายเพื่อนเข้ามายุมาแยงตะแคงรั่ว นะคะบางคนก็เชื่อเพื่อนบางคนก็ตัดสินใจไม่ได้ใจนึงก็รักอีกใจนึงก็ยังคงแอบแบบกลัวแบบถ้า เอ่อกลัวเพื่อนจะไม่คบกลัวเพื่อนจะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยอีกคนนึงก็ยังเป็นคนรักอะคือเป็นคนกลางที่ทำใจลำบากนะคะความรู้สึกของเขา เวลาที่เขานึกถึงคุณเขาก็จะรู้สึกแบบเสียใจเหมือนกันกับการกระทำของเขา ที่เขาเป็นคนที่เขาไม่ กล้ามากพอที่จะปฏิเสธ อะไรต่อมีอะไรที่เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่คุณก็ยังเป็นหนึ่งเดียวของเขา ยังคงเป็นคนที่เขารักยังมีความน่ารักสดใส ยังคงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาแล้วเขาก็มีความสุขทุกครั้งที่เขาได้คุยกับคุณได้อยู่กับคุณ นะคะแล้วนี่ก็คือเป็นความรู้สึกเขาเนาะกองที่สามนะ มาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ ใบแรก Make Effort นะคะ This could be the one และ Healing Family Issue เนี่ยนะคะ บางคนคุณกับเขาถ้าเป็นครอบครัวกันแล้วนะ เขาก็อยากที่จะมาดูแลอย่างที่บอกอะค่ะนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนติดเพื่อนหรือว่าเพื่อนชอบแบบพาไปในทางที่ผิด พาไปในทางที่อะไรที่คุณไม่ค่อยโอเคอะบางครั้งเพื่อนก็คอยแบบพูดแบบทำให้มีปัญหากันก็มีนะ คู่เนี้ย take action นะคะ เขาจะกลับมาพยายามทำเพื่อคุณนะนะคะ take action ขยาย make effort เนี่ยค่ะ เพราะเขารักคุณจริงๆแล้วอะคุณคือคนที่แบบว่ายังไงเขาก็รักนะคะ แต่บางคนถ้าคุณกับเขายังไม่ได้เป็นครอบครัวยังไม่ได้มีลูกมีเต้า แต่คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ ที่อาจจะมีลูกติดหรือมีครอบครัวเก่าๆที่เขายังต้องไปส่งเสียเลี้ยงดูดูแลลูกเขา ครอบครัวเก่าๆของเขาที่มันเป็นหน้าที่ของเขา อันนี้นะคะก็ต้องบางครั้งก็ก็ต้องทำความเข้าใจ แต่ถ้าบางครั้งที่เขาทำมันเกินเลยขอบเขตของคำว่าอดีตอะนะคะ อันนี้มันก็น่าคิด มันก็น่าที่จะเสียใจเจ็บปวดเป็นเรื่องปกตินะคะ ของคนเราเนาะนะ มีเราแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เลิกขาดกับคนเก่าๆอะไรเงี้ย ถ้ากลับไปแค่ในสถานะพ่อแม่ของลูกอันเนี้ยก็โอเค แต่ถ้ากลับไปแล้วไปพัวพันกันในในแบบเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่โอเคนะคะ แต่เขาคนนี้คือคนที่ใช่ แต่เขาก็จะพยายามมา take action พยายามทำเพื่อคุณนะ คนคนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เขาจะกลับมาพยายามทำให้ความสุขกับคุณดูแลคุณอะนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะคะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้กอบด้วยนะ สวัสดีค่ะ